ค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับบทวิเคราะห์หุ้นรายตัววันนี้นะคะ ขออนุญาตเริ่มตัวแรกที่ตัว paper รายงานงบไตรมาสที่ สี่ ของตัว KCE ก่อนเลยนะคะ ก็ KCE เนี่ยรายงานกำไรสุทธิที่ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ว่าถ้าหากตัดรายการพิเศษออกแล้วเนี่ยกำไรปกติของไตรมาสที่ สี่ นะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ลบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะคะ แม้ว่ายอดขายตัว ยู เอส เอ่อ เทอม ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะ in line กับที่เราคาดนะคะ แต่ว่าตัว gross profit margin หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นที่ทำได้เพียง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ guidance ของบริษัทที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เราคาด ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักที่กดดันให้กำไรปกติออกมาต่ำกว่าที่เราคาด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวยอดขาย ยู เอส ดี Sale เนี่ยถ้าพิจารณายอดกลุ่มสินค้าหลักเนี่ยจะเห็นว่าตัว Multi Layer พี ซี บี เนี่ยยังลดลงต่อเนื่อง Q on Q นะคะ เราคาดว่าตรงนี้เนี่ยก็มาจากผลกระทบของความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจนะคะทำให้ยอดสั่งซื้อในส่วนนี้เนี่ยชะลอตัวลงนะคะ ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นที่ทำได้เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบริษัทมีอธิบายใน เอ็ม ดี แอนด์ เอ นะคะว่าสาเหตุหลักเนี่ยมาจากว่าถึงแม้ว่าราคาทองแดงเนี่ยจะเริ่มปรับตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกห้า เนี่ยแต่ต้นทุนการผลิตที่ใช้ในไตรมาสที่สี่เนี่ยยังเป็นการทยอยใช้สินค้าคงคลังที่มีต้นทุนสูงอยู่นะคะแล้วก็มีการแบกรับต้นทุนจากตัวกำลังการผลิตใหม่ของโรงงานที่บางปูแล้วก็โรงงานที่อยุธยาที่ยังเดินเครื่องได้ไม่เต็มศักยภาพนะคะกำไรไตรมาสสี่แม้ว่าจะออกมาต่ำกว่าคาดมากเนี่ยแต่กำไรปกติทั้งปี หกห้า เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสาม พันล้านบาทนะคะต่ำคาดทั้งปีเราเล็กน้อยที่ราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะด้วยงบที่อ่อนแอเนี่ยวันนี้ในช่วงเช้าเนี่ยเรามองว่าหุ้นน่าจะตอบสนองเชิงลบนะคะแล้วก็ไปรอผลการประชุมในช่วงบ่ายนะคะว่าบริษัทจะให้ความเห็นเกี่ยวกับสาเหตุของ จี พี เอ็ม ไตรมาสสี่ที่อ่อนแอว่ายังไงนะคะถ้าเป็นประเด็นที่ชั่วคราวเนี่ยราคาหุ้นก็มีโอกาสฟื้นตัวไม่ยากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นปัจจัยเสี่ยงระยะยาวเนี่ยก็ต้องดูว่าจะไปกดดันสมมติฐานในปี หกหก ที่เราแล้วก็ตลาดคาดว่า จี พี เอ็ม จะฟื้นตัวได้หรือไม่นะคะแล้วก็ อย่างที่สามเนี่ยยอดขายหลักที่ชะลอตัวลงต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่สองแล้วเนี่ยบริษัทจะมองว่า outlook ในปี หกหก แล้วก็การขึ้นโรงงานใหม่ที่โรจนะเนี่ยจะล่าช้าไปจากเดิมหรือไม่นะคะ ส่วนแนวโน้ม guidance ผลประกอบรายการเอ่อผลประกอบการระยะสั้นจากบริษัทเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะออกมาในเชิงลบนะคะจากแรงกดดันของค่าเงินบาทต่อ ยู เอส ดี ที่แข็งค่าขึ้นก็น่าจะเข้าไปกดดันตัว จี พี เอ็ม ขึ้นอีกนะคะเบื้องต้นเนี่ยเรายังคงประมาณการปี หกหก ที่ สองจุดสี่ พันล้านบาทนะคะบวก สามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คงราคาเหมาะสมที่ หกสิบสาม บาทต่อหุ้นนะคะเชิงกลยุทธ์เนี่ยด้วยงบที่ต่ำกว่าคาดนะคะแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมานำล่วงหน้าแล้วเนี่ยวันนี้ก็หุ้นมีโอกาสเจอแรงขายทำกำไรนะคะอย่างไรก็ดีในการปรับฐานตรงนี้เรามองเป็นโอกาสสะสมนะคะเนื่องจากว่า downside ของการปรับประมาณการของเราแล้วก็ตลาดเนี่ยเหลือไม่มากแล้วแล้วก็ความเสี่ยงของ recession ที่เริ่มลดลงอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยตรงนี้ก็ตลาดกำลังจะ re-rate ตัว พี อี ที่ใช้สำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นนะคะงบที่อ่อนแอระยะสั้นเนี่ยก็อาจถูกมองข้ามได้นะคะก็สำหรับ KCE เนี่ยคงคำแนะนำ trading นะคะก็มีแนวรับอยู่ที่ประมาณห้าสิบสามบาทแล้วก็ห้าสิบห้าบาทตามลำดับนะคะ เดี๋ยวพบกับนักวิเคราะห์ท่านถัดไปค่ะ
ครับผมก็มาต่อนะครับด้วยตัวอัปเดตนะครับ sector กลุ่ม auto นะครับวันนี้ก็มีออก preview นะครับกลุ่ม auto ภายใต้ coverage ของเรานะครับหกบริษัทนะครับ Apico IRC นะครับ Poly Z Stanley และไทยไทยรุ่งนะครับ จี อาร์ ยู จะมี Stanley นะครับซึ่งงบเขาไม่ตรงงวดคนอื่นนะครับงบจะออกไปแล้วนะครับถ้าดูโดยภาพรวมของกลุ่ม auto นะครับไตรมาสที่สี่เนี่ยเรา preview ผลประกอบการครับกำไรหกบริษัทนะครับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านครับก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year Q on Q นะครับแต่ว่าบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับผลประกอบการที่ลดลง Q on Q นะครับมาจากราคาต้นทุนวัตถุดิบนะครับบางตัวที่ปรับสูงขึ้นนะครับอย่างตัวเหล็กเกรดพิเศษสำหรับกลุ่มชิ้นส่วนรถยนต์นะครับแล้วก็ราคาวัตถุดิบบางตัวที่กลับมาสูงขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบ year on year เนี่ยยังเห็นการเติบโตที่ดีนะครับตามการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับซึ่งยอดผลิตในไตรมาสที่สี่เนี่ยเติบโตอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจากสถานการณ์ขาดแคลนชิปที่มันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าดูผลประกอบการนะครับจะมีหลายประมาณสามตัวนะครับ แซท Stanley IRC ที่ผลประกอบการยังลดลง year on year นะครับเพราะว่าเทียบปีก่อนยังมีผลกระทบจากต้นทุนที่สูงกว่าอยู่นะครับแต่ว่าจะมีอีกสองตัวนะครับซึ่งกำไรโดดเด่นนะครับไทยรุ่งนะครับแล้วก็อาปิโก้นะครับซึ่งตัวไทยรุ่งเองนะครับเราประมาณการนะครับกำไรเติบโตถึง สามร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากในส่วนของตัวธุรกิจของเขานะครับก็มีการขยายธุรกิจไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานใหม่สำหรับตัวงานพ่นสีเข้ามานะครับแล้วก็ตัว อาปิโก้นะครับกำไรในไตรมาสที่สี่ที่เรา ประมาณการไว้นะครับถ้าไปดูเน็ตเนี่ยจะมีผลกระทบจากขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับจุดให้ผลประกอบการเนี่ยลดลง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว แต่ว่าถ้าตัดรายการพิเศษหรือเรื่องของขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนออกไปเนี่ยกำไรปกตินะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็ทรงตัว คิว คิว แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็ถือว่ายังเติบโตค่อนข้างดีสำหรับตัว Apico เองนะครับก็คือมีสองตัวคือ Apico ไทยรุ่งนะครับที่งบ คิว สี่ น่าจะออกมาดีในแง่ของ Core Profit นะครับดูภาพรวมแนวโน้มปี หกหก นะครับเราประมาณการกำไรของกลุ่มเนี่ยเติบโตมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเรามองว่าสถานการณ์ขาดแคลนชิปมันเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนประเด็นเรื่องต้นทุนที่กดดันกำไรในปีที่ผ่านมานะครับก็น่าจะเริ่มกลับมาดีขึ้นเพราะเราดูราคาวัตถุดิบหลายๆตัวก็เริ่มปรับลดลงนะครับตามราคาน้ำมันในตลาดโลกแล้วนะครับส่วนประเด็นปีนี้ที่เรามองของกลุ่มออโต้จะมีพูดถึง อี วี กันมากขึ้นนะครับเรื่องการลงทุนก็ต้องมาติดตามว่าตัวไหนจะมีอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับประเด็นดังกล่าวนะครับสำหรับน้ำหนักการลงทุนของกลุ่มออโต้นะครับเรายังให้ไว้เท่ากับตลาดนะครับเรามองว่าผลประกอบการน่าจะผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้วแล้วก็น่าจะเห็นการฟื้นตัวที่ดีในปีนี้นะครับประเด็นที่อาจจะต้องติดตามและเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กังวลก็คือเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับที่อยู่ภาวะถดถอยนะครับอาจจะมีกระทบต่อเรื่องการส่งออกบ้างนะครับเราเลือก อาปิโก้ แล้วก็ไทยรุ่งนะครับเป็น top pick ของกลุ่มเพราะมองว่าผลประกอบการใน outperform กลุ่มนะครับให้เป้า อาปิโก้ ไว้ที่ สี่สิบหกบาทเก้าสิบ นะครับแล้วก็ตัวไทยรุ่งนะครับให้เป้าไว้ที่ เก้าบาทสี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวต่อด้วยนักวิเคราะห์ท่านต่อไปเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่ตัว Earning Result ไตรมาส สี่ ของ IRPC นะครับ เมื่อวานนี้ประกาศงบออกมาเนี่ย ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เราและตลาดคาดนะครับ ไตรมาส สี่ เนี่ยถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ต่ำสุดนับตั้งแต่ คิว หนึ่ง ปี หกสาม ซึ่งเกิดการแพร่ระบาดรอบแรกนะครับ สาเหตุเนี่ยก็มาจากเรื่องของการ shutdown ใหญ่โรงกลั่นนะครับ ประมาณสัก หนึ่ง เดือนทำให้ตัว utilization rate เนี่ยเหลือเพียง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับ ส่วน Margin หรือว่า Market GIM เนี่ยก็ทำได้เพียง หกจุดห้า เหรียญนะครับ ลดลงทั้ง คิว คิว Year Year เช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าตัว yield ของโรงกลั่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการ shutdown แล้วก็ตัวของ spread ปิโตรเคมีเนี่ยก็อ่อนแอนะครับ เพราะว่า คิว สี่ เนี่ยตลาดค่อนข้างกังวลกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็เรื่องของมาตรการโควิดจากจีนที่เข้มงวดนะครับ ไตรมาส สี่ เนี่ยมีขาดทุนสต็อกค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ก็มาจากเรื่องของการ เก็บสต็อกนะครับ รองรับการขายในช่วงของการ shutdown ใหญ่นะครับ IRPC เนี่ยประกาศงบ เอ่อ ประกาศตัวของเงินปันผลงวดครึ่งปีหลังเนี่ย สาม สตางค์นะครับ คิดเป็น yield ราวๆสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้คือ quarter สี่ ส่วน Outlook เนี่ยผมมอง quarter หนึ่ง กำไรน่าจะฟื้นตัว Q on Q นะครับ ผู้บริหารเนี่ยให้ guidance ว่าอัตราการกลั่นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองร้อย เค บี ดี นะครับ ส่วน Market GIM เนี่ยก็น่าจะทำได้ระดับ สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ตัวของ ทางพื้นฐานเนี่ยยังคงประมาณการปี สองห้าหกหก เป็นกำไรนะครับ สามพัน ล้านบาทพลิกจากขาดทุนในปีก่อน แล้วก็ตัวของราคาเหมาะสมเนี่ยคงไว้ที่ สามบาทสามสิบ เรตติ้งเป็นการ trading นะครับ แต่นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ย ถ้าเกิดวันนี้หุ้นลงเนี่ยผมมองว่าสามารถเข้าเก็งกำไรในลักษณะ Cash Up Pay ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราดูหุ้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ IRPC คือ Portfolio มีทั้งโรงกลั่นและปิโตรเคมี ก็คือตัวของ พี ที จี ซี เนี่ย นับตั้งแต่ต้นไตรมาส สี่ เนี่ย จี ซี บวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ IRPC เนี่ยยังติดลบอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้น IRPC เนี่ยสถานะค่อนข้างเป็น under own นะครับ P book เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่าก็ discount มากกว่า หนึ่ง เอส ดี นะครับ เพราะฉะนั้น downside จำกัด แล้วก็ระยะสั้นๆเนี่ยได้ sentiment บวกจากเรื่องของ spread พี พี และ เอ บี เอส ที่เริ่มจะฟื้นตัวนะครับ เพราะว่าจีนเนี่ยเปิดประเทศนะครับ อันนี้คือตัวของ IRPC ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น Preview งบ ไตรมาสสี่ของตัวปตท.แม่นะครับผมคาดกำไรสุทธิไตรมาสสี่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากฐานต่ำแต่ว่าลดลง Y O Y แล้วก็เป็นระดับที่ยังไม่สูงมากนักนะครับปัจจัยบวกเนี่ยคือเรื่องของต้นทุนแก๊สที่ลดลงนะครับแล้วก็ราคาขาย เอ็น จี วี เนี่ยมีการปรับขึ้นแล้วก็ธุรกิจโรงกลั่นกับปิโตรเคมีเนี่ยถือว่าฟื้นตัว Q on Q นะครับแต่ปัจจัยลบเนี่ยก็ยังเยอะเช่นกันนะครับก็ใน คิว สี่ เนี่ยเขามีการรับรู้ค่าผ่านท่อที่ลดลงเต็มไตรมาสนะครับมีเงินอุดหนุนกองทุนน้ำมัน สองพัน ล้านอุปสงค์แก๊สเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็มีค่าใช้จ่ายพิเศษจากธุรกิจต้นน้ำก็คือสผ.เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิด คิว สี่ เป็นไปตามคาดเนี่ยงบปี หกห้า จะมีdownside ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Outlook Quarter หนึ่งเนี่ยผมมองกำไรฟื้นตัว Q on Q นะครับแต่การฟื้นตัวเนี่ยหลักๆจะมาจากธุรกิจบริษัทลูกนะครับทั้งพลังงานต้นน้ำโรงกลั่นปิโตรเคมีโรงไฟฟ้าส่วนธุรกิจแก๊สของปตท.เองเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ไม่มากนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของมาตรการช่วยเหลือค่าไฟนะครับซึ่งเขาจะมีการบริหารจัดการ supply แก๊สเนี่ยซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยประมาณสัก หกพัน ล้านบาทนะครับทำให้ตัว margin เนี่ยอาจจะยังฟื้นตัวไม่เยอะนะครับก็ตัวนี้เราคงคำแนะนำเป็นการ trading ราคาเหมาะสม สามสิบหกบาทห้าสิบ นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ